ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แฟรี่เทลเควส ร้อย ปีความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากนัตสึสามารถจัดการก็อตซีดได้ เขากลับถูกบางสิ่งบางอย่าง ดูดไปยังใต้ผืนดิน หลังจากนั้นศัตรูที่แข็งแกร่งมาก มันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งมันมีนามว่าก็อตซีดเมโทรแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้มีเพียงแค่ก็อตซีดเมโทรแต่ว่ามันยังมีอีกสามคน ซึ่งก็คือก็อตซีดเกียร์เขาปรากฏตัวต่อหน้าเจราวลักซัสและเอลซ่าแต่เนื่องจากว่าณเวลานี้เอลซ่ากำลังบาดเจ็บสาหัสและลักซัสก็สูญเสียพลังเวทมนต์ไปมาก เจราวนั้นจึงบอกลักซัสไปว่าทางฝั่งนี้เขาจะขอรับมือเอง ฝากดูแลเอลซ่าด้วย และคนต่อไปก็อตซีดดูมเขาปรากฏตัวต่อหน้าของเวนดี้ซึ่งณเวลานี้เธอไม่มีพลังเวทมนต์เหลือแล้ว และคนสุดท้ายก็อตซีดอันดรอนปรากฏตัวต่อหน้าของนัตสึดรากูนิล แฟรี่เทลเควส ร้อย ปี ตอนที่ ห้าสิบห้า ชื่อตอนว่าชะตากรรมของเหล่ามังกร หลังจากนัตสึถูกก็อตซิดอันดอนโจมตี เขาก็ร้องครวญครางออกมา นัตสึไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้ จนถึงขนาดที่ว่าร่างกายของเขาถึงกับทรุดลงมา หลังจากนั้นก็อตซิดอันดอนเขาได้พูดขึ้นมาว่านานแสนนานมาแล้วที่อันดอนนั้นรอคอยช่วงเวลานี้มาตลอด เขารอคอยเวลาที่ตัวเขานั้นจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อบดขยี้ทุกสิ่งเมื่อนานแสนนานมาแล้ว เทพเจ้ามังกรอันดรอนเขาทำการเดินทางมาณดินแดนแห่งนี้ โดยตัวเขานั้นมีจุดประสงค์ว่าเขาต้องการการพักผ่อน เนื่องจากว่าตัวเขานั้นได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับแอคโนโลเกีย หลังจากนั้นอันดรอนเขาต้องการกักเก็บพลัง เขาจึงสร้างเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมา และมีชีวิตรอด โดยการดูดซึมสารอาหาร ของเหล่าผู้คนที่อาศัยในเมือง หลังจากนั้นร่างกายเขา มันก็เติบโต และเติบโตยิ่งขึ้น จนกระทั่งร่างกายเขานั้น มันใหญ่เสียยิ่งกว่าภูเขาและผืนฟ้า และในตอนนั้นเขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเขาเองไม่สามารถคุมพลังได้เขาจึงสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมา ซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือลูกแก้วทั้งห้าและห้าผู้พิทักษ์ แต่ทว่าจอมเวทสีขาวนั้นกลับไม่รู้เลย เธอทำลายลูกแก้วพวกนั้น และในที่สุดอันดรอนนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมา เพราะการตื่นของเขา พื้นดินนี้มันจะต้องแหลกสลายและกลายเป็นฝุ่นผง หลังจากก็อตซีดพูดจบแล้ว ดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เนี่ย เทพเจ้ามังกรอันดรอนจะเอาเท้าของเขานั้นกระทืบไปยังพื้น และเกิดเป็นแรงระเบิดขนาดใหญ่ ความรุนแรงนั้นมันส่งผลให้บ้านเมืองที่อยู่บนมือของอันดรอนถึงกับแตกสลายไป และสิ่งนี้เองมันก็คือพลังของอันดรอน หลังจากนั้นนัตสึเขาได้พูดขึ้นว่าฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด สำหรับตอนนี้มันคงไม่มีสิ่งใดที่ตัวแกนั้นสามารถทำได้ หลังจากพูดจบแล้วก็อตซิดอันดอนเขาทำการโจมตีใส่นัตสึโดยในครั้งนี้ก็อตซิดอันดอนเขาเล็งไปยังขาขวาทำให้นัตสึนั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เนี่ยนัตสึจะไม่สามารถต่อกรหรือว่าทำการตอบโต้ก็อตซิดอันดอนได้เลยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันตัวของเรานั้นไม่สามารถมองเห็นการโจมตีของเจ้าหมอนั้นได้หลังจากนั้นฉากตัดไปยังไลท์แฮนด์ซิตี้ดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ระหว่างก็อตซิดเมโทรและกิลแฟรี่เทลมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเหล่าสมาชิกกิลนั้นต่างทำการรวมพลังกันเพื่อทำการโค่นก็อตซิดเมโทรแต่ทว่าร่างกายของต้นไม้พวกนี้มันมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากขนาดกาซิลเลดฟ็อกโจมตีอย่างสุดแรงเกิดแต่ทว่าต้นไม้ที่เกิดจากก็อตซิดเมโทรกลับไม่บาดเจ็บเลยซึ่งนี่มันก็บ่งบอกได้ว่าพวกมันแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าสิ่งนี้มันมันแข็งมากมันแข็งขนาดที่ว่าเหล็กของเราไม่สามารถโจมตีมันได้เลยหลังจากกาซิลพูดจบแล้วเขาก็ถูกต้นไม้โจมตีร่างของกาซิลนั้นกระเด็นตกลงมาและอยู่ต่อหน้าของเลวีเลวีนั้นตะโกนเรียกชื่อกาซิลด้วยความเป็นห่วงและกาซิลเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยมันน่าสนใจมากถึงแม้ว่ากาซิลนั้นจะไม่สามารถสู้ได้แต่ว่าตัวเขากลับไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยและการต่อสู้มันยังคงดำเนินต่อไปสามพี่น้องมิล่าเจนเอลฟ์แมนและลิซานารวมไปถึงหน่วยเทพอัศนีทำการต่อสู้กับลูกสมุนของก็อตซิดเมโทรทันใดนั้นทอรัสเขาได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากถ้าเจ้าพวกนี้ยังอยู่แล้วก็งั้นเดี๋ยวพวกเราจะทำการเล็งตัวหลักเองหลังจากนั้นเกรและจูเบียทั้งสองคนทำการโจมตีก็อตซิดเมโทรซึ่งก็อตซิดเมโทรนั้นเขาคือตัวหลักที่คอยทำการควบคุมและบงการเหล่าทหารต้นไม้แกน่ะจงรับพลังนี่ไปซะ Ice Hammer จงรับไป Water Slicer เกรและจูเบียทำการผสานเวทมนต์กันเวทมนต์น้ำและเวทมนต์น้ำแข็งได้พุ่งไปยังก็อตซิดเมโทรแต่ทว่าอยู่ๆก็อตซิดเมโทรเขากลับทำบางสิ่งซึ่งก็คือการเรียกลูกสมุนออกมาทันใดนั้นทั้งเวทมนต์น้ำและเวทมนต์น้ำแข็งมันก็ถูกบังด้วยลูกสมุนของเมโทรนี่มันบ้าจริงๆไอ้เจ้าโกเลมนั่นมันโผล่ขึ้นมาฉันจะบอกแกว่าพลังมันคือทุกสิ่งทุกสิ่งสำหรับฉันหลังจากนั้นจูเบียเธอได้พูดขึ้นมาว่าช้าก่อนนะท่านเกรสมมุติว่าถ้าเกิดว่าก็อตซิดเมโทรเนี่ยปกป้องร่างกายเขาด้วยโกเลมนั่นอาจจะหมายความว่าเมโทรซึ่งเป็นตัวหลักอาจไม่สามารถโจมตีได้จากคำพูดจูเบียนั้นมันสามารถแปลความได้ว่าก็อตซิดเมโทรซึ่งเป็นร่างกายหลักอาจจะมีจุดอ่อนก็ได้หลังจากนั้นการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไป และฉากตัดไปยังเจราเฟอร์นันเดสดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เนี่ยเจราจะเผชิญหน้ากับก็อดซีดเกียร์หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่านายทำสิ่งนั้นเพื่อเอลซ่าฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคือเรื่องอะไรกันแต่สิ่งหนึ่งซึ่งแน่นอนก็คือเกียร์ของนายน่ะมันได้เริ่มเปิดขึ้นแล้วหลังจากก็อดซีดเกียร์พูดจบดูเหมือนว่านะครับเขาเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเขาเอามือไปด้านหน้าพร้อมกับบิดข้อมือเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างหลังจากนั้นฉากตัดไปยังโบสถ์หลังเมืองดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เนี่ยทั้งฝั่งเวนดี้กำลังเผชิญหน้ากับก็อดซีดดูมและก็อดซีดดูมได้พูดกับเวนดี้ว่านี่นี่มาเล่นกันเถอะซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับยียวนกวนประสาทมากหลังจากนั้นชาวเธอได้พูดขึ้นมาว่าเวนดี้ในตอนนี้เนี่ยพลังเวทมนต์ของเธอมันจวนจะหมดอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นล่ะก็ตัวของฉันก็คงไม่มีตัวเลือกเพื่อปกป้องเวนดี้ชาวจึงทำการแปลงร่างเป็นร่างมนุษย์ของเธอเวนดี้ตะโกนบอกชาวไปว่าให้ตัวของชาวนั้นระวังตัวด้วยทางฝั่งแฮปปี้เขาได้พูดขึ้นมาว่าชิถ้าตัวของฉันสามารถแปลงร่างเป็นแมวยักษ์หรือว่าบางสิ่งละก็แฮปปี้นั้นทำได้แค่เพียงยืนดูชาวในการต่อสู้ครั้งนี้หลังจากนั้นชาวทำการโจมตีก็อดซีดดูมแต่ว่านะครับก็อดซีดดูมก็สามารถรับได้โดยการใช้เพียงแค่มือขวาและก็อดซีดดูมนั้นเขาก็ได้บอกว่าในตอนนี้น่ะตัวของแกจะต้องเจอกับชะตากรรมแรกซึ่งก็คือความตายหลังจากนั้นบางสิ่งบางอย่างมันก็ได้ก่อขาของชาวเจ้าสิ่งนี้มันอะไรกันเนี่ยหลังจากนั้นร่างกายของชาวมันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกาะตามร่างกายเธอเวนดี้ตะโกนเรียกชาวสุดเสียงแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเสียแล้วเนื่องจากว่าผลึกเวทมนต์สีขาวมันปกคลุมตามร่างกายของชาวและมันก็มีสิ่งหนึ่งงอกขึ้นมาซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือดอกไม้บนหัวชาวนี่ชาวมันเกิดอะไรขึ้นแต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าแฮปปี้นั้นจะพูดดังสักเพียงใดเสียงของแฮปปี้ก็ไม่อาจส่งถึงชาวทันใดนั้นก็อดซีดดูมเขาได้พูดขึ้นมาว่าหนึ่งกลีบดอกไม้นี้มันก็คือชะตากรรมของเธอมันจะค่อยๆล่วงหล่นเมื่อตัวคุณนั้นนับถึงหกสิบ และมันก็แน่นอนว่าเมื่อกลีบดอกไม้เนี่ยล่วงโรยจนหมดชีวิตของเด็กคนนี้ก็คงต้องพบกับความตายนี่มันเรื่องโกหกใช่ไหมชาวได้โปรดอยู่กับฉันเถอะนะหลังจากนั้นกลีบดอกไม้มันก็ได้ตกลงมาและก็อดซีดดูมเขาก็ได้พูดขึ้นว่าไหนบอกฉันสิว่าใครกันจะมาเล่นกับฉันเป็นรายต่อไปจูเบียจะจัดการกับก็อดซีดเมโทรอย่างไรและอะไรคือแผนการของก็อดซีดเกียร์ถ้าเกิดว่านะครับไม่อยากพลาดตอนหน้าขอรบกวนว่าอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะจบตอนที่ห้าสิบห้าขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกันและเช่นเคยครับมาเรายังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บอื แท้แดพบกับช่วงวิเคราะห์หลังดูนะครับผมก็จะบอกว่านะครับหลังจากพี่อ่านมาพี่มีความรู้สึกว่านะครับในตอนหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นแฮปปี้นะครับแปลงร่างก็ได้ซึ่งบอกตามตรงครับว่าศึกระหว่างเวนดี้กับก็อตซิดดูมเนี่ยมันยากมากครับสำหรับเวนดี้ซึ่งเธอเนี่ยไม่เหลือพลังเวทมนต์แล้วและในปัจจุบันทั้งฝั่งเวนดี้นั้นก็เหลือเพียงแค่แฮปปี้และเวนดี้ส่วนชาวโทกะหรือว่าจอมเวทสีขาวเนี่ยก็หมดสภาพในการต่อสู้ซึ่งนั่นหมายความว่านะครับหนทางในการชนะเนี่ยมันก็มีเพียงแค่ว่าหนึ่งเลยคือเวนดี้เติมทูแล้วก็สองก็คือมีคนมาช่วยและสามนะครับคือแฮปปี้เนี่ยแปลงร่างเพื่อเข้าต่อสู้ซึ่งพี่คิดว่านะครับทุกทางเนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับแต่ว่าทางหนึ่งซึ่งพี่คิดว่านะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็คือแฮปปี้แปลงร่างและสู้กับก็อตซีดดูมเพราะว่านะครับการที่ชาวเนี่ยกำลังจะตายมันก็อาจจะทำให้แฮปปี้นะครับฮึดขึ้นสู้ก็นะครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็นะครับที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือนัตสึเนื่องจากว่านะครับแพ้ยับเยินเลยก็ต้องดูนะครับว่าอาจารย์เนี่ยจะเขียนบทแก้เกมยังไงก่อนจากกันนะครับพี่มีคำถามว่าคิดว่าแฮปปี้เนี่ยจะแปลงร่างไหมถ้าคิดว่าแปลงนะครับก็ขอรบกวนว่าพิมพ์บวกหนึ่งหรือหนึ่งมาหน่อยสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ